คืนหนึ่งลมพัดเบาๆผ่านเพิงไม้เก่า แสงจันทร์สาดลงบนพื้นดินที่เต็มไปด้วยรอยเท้าเล็ก หาหะ ชายชรานั่งอยู่ที่เดิม เบื้องหน้าคือโต๊ะไม้และตุ๊กตาตัวเล็กๆที่วางเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ แต่เขาไม่ถือเข็มอีกต่อไป มือของเขาวางสงบนิ่งบนตักดวงตาปิดลงอย่างอ่อนล้า ลมหายใจสุดท้ายของเขาค่อยๆจางหาย ใบหน้าเขายังมีรอยยิ้มจางๆเหมือนฝันดีในวัยชรา ในกระจกเก่าๆริมฝา หญิงสาวในชุดสีขาวยังคงนั่งอยู่เงียบ หาหะ ไม่ใช่เธอในร่างมนุษย์ แต่คือเธอในร่างที่ถูกเย็บขึ้นใหม่ด้วยความทรงจำทั้งหมด เธอลุกขึ้น ค่อยๆเดินไปที่ประตูเพิงไม้แล้วเปิดออก สายลมเย็นยามค่ำพัดเข้ามา เธอยืนมองท้องฟ้า เงียบงัน เบื้องหลังเธอ เสียงหัวเราะของเด็กๆดังขึ้นเบาๆเหมือนเสียงกระซิบจากอดีต และในวินาทีนั้น เธอเข้าใจว่าสิ่งที่เธอได้รับไม่ใช่คำสาป แต่คือการดูแลที่ต้องถูกส่งต่อ เธอหันกลับเข้ามาในเพิง มือนุ่มของเธอหยิบเข็มเล่มเดิมขึ้น พร้อมรอยยิ้ม อ่อนโยน แสงจันทร์ส่องผ่านรอยรั่วของหลังคา ตกกระทบตุ๊กตาทุกตัวที่นอนสงบ ในเพิงไม้หลังเล็กที่เงียบงัน ตำนานยังไม่จบ เพียงแค่เปลี่ยนผู้เฝ้ารอเท่านั้นเอง เด็กหญิงตัวเล็กๆสวมเสื้อผ้าขาดุ่งริ่ง ยืนตัวสั่นอยู่ข้างกองขยะในคืนที่ฝนตกหนัก กลิ่นเหม็นเน่าของเศษอาหารลอยอบอวลในอากาศ น้ำฝนผสมโคลนไหลผ่านรองเท้าเก่าๆที่แทบไม่เหลือสภาพ เสียงฟ้าร้องดังลั่นฟ้า เธอสะดุ้งทุกครั้งที่แสงฟ้าแลบส่องลงมา ชายชราคนหนึ่งเดินเข็นรถเข็นผ่านมากองขยะ เขาหยุดนิ่งมองดูเด็กหญิงที่ตัวเปียกปอน สายตาของเขาแสดงความเวทนา มือที่อย่าบกร้านยื่นผ้าขี้ริ้วเก่าๆไปให้เธอห่ม หนาวไหมหนูมากับใคร เขาถามเสียงแผ่วท่ามกลางเสียงฝน เด็กหญิงไม่ตอบ เธอเพียงพยักหน้าเบาๆแล้วโผล่เข้ากอดชายแปลกหน้าคนนั้น ชายชราพาเธอกลับไปยังเพิงไม้เก่าๆริมคลอง ที่นั่นมีเพียงเสื่อขาดขาดและหม้อข้าวดำคล้ำจากเขม่าวควัน แต่เขาต้มข้าวต้มให้เธอกิน เขาห่มผ้าให้เธอนอนบนฟูกเก่าที่เต็มไปด้วยรู คืนวันผ่านไป เขาสอนเธออ่านหนังสือเขาสอนเธอเขียนชื่อของตัวเอง แม้จะลำบาก แต่เขาไม่เคยปล่อยให้เธอหิว ยี่สิบห้าปีต่อมา ตึกสูงระฟ้าและเสียงรถยนต์หรูวิ่งผ่านถนนกลางเมือง หญิงสาวในชุดสูทสีขาวเดินก้าวมั่นใจ เธอถือกระเป๋าหนังแบรนด์ดังสวมรองเท้าส้นสูง รถยนต์คันดำหรูหราจอดหน้าเพิงไม้พัง หาหะ เธอก้าวลงท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่มองตามด้วยความสงสัย เธอเดินเข้าไปยังเพิงเก่าที่ยังอยู่ตรงที่เดิม แม้จะทรุดโทรมลงไปกว่าเดิมมาก เสียงเครื่องยนต์ดับลง ความเงียบปกคลุมทุกอนู กลิ่นเดิมๆยังอยู่ กลิ่นฝุ่นไม้ผสมกลิ่นน้ำคลอง เธอก้าวเข้าไปทีละก้าว หัวใจเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล ชายชรานั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ ผมของเขาขาวโพลนดวงตาเหม่อลอย คุณตา เสียงเธอสั่นเล็กน้อยดวงตาเริ่มมีน้ำตาคลอ ชายชราเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ แววตาเขาสั่นไหวราวกับจดจำเธอได้ ทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังแว่วออกมาจากมุมมืดของเพิง เสียงคล้ายเสียงคนกระซิบ แผ่วเบาแต่ชัดเจน หญิงสาวหันขวับ มองไปยังมุมนั้นด้วยหัวใจที่เริ่มเต้นแรงกว่าเดิม มุมนั้นมืดสนิท แต่เธอเห็นอะไรบางอย่างไหววูบ เธอก้าวเข้าไปใกล้ กลิ่นสาบบางอย่างค่อยๆลอยมาแตะจมูก กลิ่นเน่าที่ไม่ใช่กลิ่นขยะ กลิ่นที่คล้ายกับเลือดเก่าๆและเนื้อที่เน่าเปื่อย เธอยกมือปิดปาก สายตายังคงจ้องมองไปในเงามืด ชายชราลุกขึ้นช้า หาหะ มือของเขากำอะไรบางอย่างไว้แน่น แสงไฟจากมือถือส่องไปยังมุมนั้น และสิ่งที่เธอเห็น คือภาพของโครงกระดูกมนุษย์ กองอยู่ใต้ผ้าห่มเก่าๆที่เต็มไปด้วยคราบดำ เธอก้าวถอยหลังด้วยความตกใจ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก มันคือใคร เสียงเธอแทบไม่ออกจากลำคอ ชายชราไม่ตอบ เขานั่งลงช้าๆข้างโครงกระดูกนั้น ดวงตาเขาหลุบต่ำน้ำตาค่อยๆไหลออกมา ร่างสั่นเทาเหมือนคนที่กำลังจะสารภาพอะไรบางอย่าง เขาเคยเหมือนหนู เสียงแผ่วเบาเอ่ยขึ้น หญิงสาวนิ่งงัน ร่างแข็งค้างเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ ชายชราสบตาเธอ แววตานั้นเปลี่ยนไปกลับกลายเป็นความเศร้าลึกจับใจ เด็กคนนั้นหนีไม่ได้ เขาพูดช้าๆเหมือนกับทุกถ้อยคำหนักอึ้ง เขาขอไปแต่ฉันไม่ให้ไป มือของเขาลูบโครงกระดูกเบาๆราวกับยังมีชีวิต หญิงสาวเริ่มหายใจไม่ออก บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้งราวกับอากาศหายไป เสียงนกร้องจากต้นไม้ด้านนอกเหมือนหายไปหมด มีเพียงเสียงลมหายใจของเธอกับเสียงกระซิบที่เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง หนีไป เสียงนั้นเบาแต่แหลมเสียดเข้าในหู หญิงสาวหันขวับอีกครั้ง แต่ในมุมนั้นไม่มีอะไรนอกจากความมืดสนิท เธอกลืนน้ำลาย พยายามตั้งสติแล้วจับแขนชายชราไว้แน่น คุณตา นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เสียงของเธอสั่นมือเย็นเฉียบ ชายชรามองเธอ สายตาที่เคยอ่อนโยนกลับแข็งกระด้างขึ้นเล็กน้อย หนูจะทิ้งฉันไปหรือเปล่า คำถามนั้นเหมือนคมมีดกรีดลงกลางใจ หญิงสาวรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ไม่ปกติ สายลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านหลังคาเพิง เธอก้าวถอยหลังอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงกว่าทุกครั้งในชีวิต และแล้วเธอก็เห็นเงาอีกเงาหนึ่ง เงาของเด็กเล็กยืนอยู่ข้างหลังชายชรา เด็กคนนั้นไม่มีหน้า ใบหน้าของเขาเป็นเพียงเงาดำเรียบสนิทไม่มีตาไม่มีปาก แต่เธอรู้สึกได้ว่าเด็กคนนั้นกำลังมองเธอ มองตรงเข้ามาในหัวใจ ลมหายใจเธอสะดุด ร่างกายชาไปทั้งตัวไม่สามารถขยับได้แม้แต่นิ้วเดียว เขายังอยู่ที่นี่ ชายชราพูดช้าๆน้ำเสียงแหบพร่า เพราะเขาไม่เคยได้ไปไหน หญิงสาวเริ่มถอยหลังทีละก้าว มือสั่นจนแทบถือโทรศัพท์ไว้ไม่ไหว เงาเด็กคนนั้น ขยับ ขยับเข้ามาใกล้ทีละนิด เสียงฝีเท้าเล็กๆดังบนพื้นไม้ผุพัง แม้จะเบาแต่มันดังก้องในโสตประสาทของเธอ ชายชรานั่งนิ่งยิ้มบาง หาหะ แววตานิ่งสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาแค่ไม่อยากอยู่คนเดียวอีกแล้ว หญิงสาวเบิกตากว้าง รู้สึกถึงบางอย่างเย็นเฉียบแตะลงบนไหล่ มือเล็ก หาหะ เหมือนมือของเด็กที่ไม่มีอุณหภูมิของชีวิต เธอหันไปมองช้า หาหะ และสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอกรีดร้องสุดเสียง ริมฝีปากที่ไม่มีค่อยๆ ปริแยก เผยให้เห็นฟันขาวเรียงกันเป็นแถบ แต่รอยยิ้มนั้น ไม่ใช่รอยยิ้มของความดีใจ มันคือรอยยิ้มของบางสิ่ง ที่อยู่ระหว่างความตายกับความทรงจำที่ถูกลืม หญิงสาวสะบัดตัวสุดแรง วิ่งออกจากเพิงไม้ราวกับฝันร้ายกำลังไล่ล่า เสียงหัวเราะแหลมสูงดังไล่หลัง เป็นเสียงของเด็กคนนั้นหรือบางสิ่งที่เคยเป็นเด็กคนนั้น เธอวิ่งสะดุดล้มลงกลางทางเดินดิน มือเปื้อนโคลนเลือดซิบจากหัวเข่าแต่เธอไม่หยุด เสียงฝนเริ่มตกลงมาอีกครั้ง หยาดน้ำเย็นเฉียบเหมือนเข็มนับพันทิ่มแทงผิว เธอหอบหายใจหัวใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ ภาพของรอยยิ้มไร้ปากยังคงติดตา เธอมองย้อนกลับไปยังเพิงไม้ มันดูเหมือนวังเวงขึ้นกว่าที่เคยเป็น ไม่มีเสียงจากข้างใน ไม่มีแสงไฟไม่มีเงาคน แต่หญิงสาวรู้ พวกเขายังอยู่ในนั้น มือเล็กๆที่แตะบ่าเธอเมื่อครู่ ยังคงทิ้งความเย็นไว้ที่ผิวหนัง ลมหายใจเธอเริ่มสั้นลง ความกลัวกัดกินสติอย่างช้า หาหะ แล้วเธอก็นึกขึ้นได้ ก่อนเธอจะหนีออกมา เธอเห็นบางอย่างวางอยู่บนโต๊ะเก่า หาหะ กล่องไม้ใบหนึ่ง ที่เธอจำได้แม่นยำว่าเคยเห็นตอนเป็นเด็ก มันเป็นกล่องที่ชายชราไม่เคยให้เธอเปิด เขาเคยพูดว่าของในนั้นไว้ให้ตอนโต ตอนนี้เธอโตแล้ว แต่สิ่งที่อยู่ในกล่องนั้นอาจไม่ใช่ของขวัญ อาจเป็นความจริง ที่เธอไม่เคยพร้อมจะรับรู้มาตลอดชีวิต เธอยืนนิ่งอยู่กลางสายฝน เสียงฟ้าร้องดังขึ้นอีกครั้งเหมือนเตือนให้รีบตัดสินใจ ความกลัวกับความสงสัยถ่วงหัวใจให้หนักอึ้ง แต่บางอย่างในใจเรียกร้องให้กลับไป เธอหันกลับ ก้าวเท้าช้าๆไปยังเพิงไม้หลังเดิม แต่ครั้งนี้ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีแม้แต่เงาของชายชรา เพิงนั้นเงียบสนิท เหมือนกลืนกินทุกเสียงทุกลมหายใจ เธอก้าวเข้าไป มือสั่นเทาเอื้อมไปยังโต๊ะเก่าๆที่มีคราบสนิมและรอยน้ำฝน กล่องไม้วางอยู่ตรงนั้นจริง หาหะ เหมือนกำลังรอเธอมานานแสนนาน เธอแตะมันเบา หาหะ สัมผัสเย็นเฉียบจนสะดุ้ง กล่องไม่ได้ล็อก เธอเปิดฝาขึ้นช้าๆเสียงไม้ลั่นเอียดในความเงียบ ข้างในมีเพียงกระดาษแผ่นหนึ่ง สีเหลืองซีดด้วยกาลเวลา เธอคลี่มันออก มือเริ่มสั่นแรงขึ้นเมื่อเห็นลายมือที่คุ้นเคย ถ้าหนูได้อ่านข้อความนี้แสดงว่าความลับได้ตื่นขึ้นแล้ว ดวงตาเธอเบิกกว้าง หัวใจเต้นแรงราวกับกำลังจะระเบิด หนูไม่ใช่คนเดียวที่ฉันเก็บมา บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปทันที อากาศเย็นลงเสียงฝนหยุดกระทันหัน ทุกคนเคยเรียกฉันว่าผู้มีพระคุณ แต่ไม่มีใครรู้ว่าฉันต้องให้อะไรกับสิ่งนั้นเพื่อแลกหนูมา เธอเริ่มหายใจไม่ออก ร่างกายชามือปล่อยกระดาษตกลงพื้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นข้างหลัง ช้ามั่นคงใกล้เข้ามาเรื่อย หาหะ เธอไม่กล้าหันกลับไป ขาทั้งสองข้างเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงฝีเท้านั้นหยุดลง เพียงหนึ่งก้าวอยู่ด้านหลังเธอเท่านั้น เงาบางอย่างทอดยาวผ่านพื้นไม้ รูปร่างเล็กแต่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ลมหายใจเย็นเยียบเป่ารดต้นคอเธอ มันไม่ใช่ลมธรรมดาแต่มันเย็นถึงกระดูก เธอกัดฟันแน่น ฝืนความกลัวทั้งหมดแล้วหันกลับไปช้า หาหะ สิ่งที่เธอเห็น ไม่ใช่ชายชราไม่ใช่เด็กแต่คือบางสิ่งที่อยู่ระหว่างนั้น ร่างที่เหมือนคนแก่ครึ่งหนึ่ง และอีกครึ่งคือเด็กเล็กที่ไม่มีใบหน้า มันยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาทั้งสองข้างเป็นโพรงดำลึก มือข้างหนึ่งยื่นมาหาเธอ ในมือมีของบางอย่างเล็กกลมและเปื้อนเลือด มันคือกระดุม กระดุมตาเหมือนที่ตุ๊กตามี เสียงแหบต่ำดังขึ้นจากลำคอของมัน ถึงเวลาที่หนูต้องคืน หญิงสาวกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ในอกเธอร้อนวาบขึ้นทันที เหมือนมีบางอย่างกำลังจะถูกดึงออกจากข้างใน เธอพยายามดิ้น แต่ร่างกายเริ่มไม่เชื่อฟัง ดวงตาเธอเริ่มพร่ามัว ทุกอย่างรอบตัวหมุนวนช้า หาหะ เธอเห็นภาพซ้อนของตัวเอง เด็กหญิงที่นั่งยิ้มอยู่บนตักชายชรา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงหัวเราะเดิม หาหะ เริ่มดังขึ้นอีกครั้งใกล้เข้ามาเรื่อย หาหะ เสียงหัวเราะนั้นล้อมรอบเธอ มันไม่ได้มาจากที่ใดที่หนึ่งแต่มาจากทุกทิศทาง เหมือนมีเด็กหลายคนหัวเราะซ้อนกัน เสียงสูงแหลมและบิดเบี้ยวจนขนลุก เธอพยายามหลับตา หวังว่าทุกอย่างจะหายไปเหมือนฝันร้าย แต่เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือเงาของตัวเธอเองในวัยเด็ก เด็กหญิงคนนั้นนั่งกอดตุ๊กตาเก่า หาหะ ดวงตาคือกระดุมดำสองเม็ดเย็บติดแน่น เธอยิ้มให้หญิงสาว ยิ้มที่ไม่ควรอยู่บนใบหน้าของเด็ก หนูยอมแลกหรือยัง เสียงนั้นออกมาจากปากเด็กหญิง แต่เป็นเสียงของชายชรา หญิงสาวถอยหลังร่างกายยังสั่นระริก เธอหอบหายใจหนักมือกุมอกที่ยังร้อนวูบวาบ แล้วภาพรอบตัวเธอก็เริ่มเปลี่ยน ผนังไม้ของเพิงเก่าๆค่อยๆเปลี่ยนเป็นผ้าไหมสวยงาม กลิ่นขยะจางหายเหลือเพียงกลิ่นดอกไม้สด ทุกอย่างดูงดงามแต่ไม่มีชีวิต เธอรู้ตัวอีกครั้ง เมื่อมองเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกบานหนึ่ง เธอยังอยู่ตรงนั้น แต่ตาของเธอถูกแทนที่ด้วยกระดุมสองเม็ดดำสนิท และในเงาสะท้อนนั้น มีเงาเล็กๆยืนอยู่ข้างหลังเธอพร้อมรอยยิ้มที่ไม่มีปาก เธออ้าปากจะกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ลิ้นของเธอหายไป เหมือนถูกตัดออกจากร่างกายอย่างไร้ร่องรอย ดวงตาที่เคยมองเห็น ตอนนี้มีเพียงความมืดดำจากกระดุมแหลมคมที่กดลึกเข้ากระบอกตา เธอพยายามยกมือขึ้น แต่แขนของเธอขยับไม่ได้เหมือนเดิม มันแข็งเย็นและกลวง เหมือนแขนของตุ๊กตาที่ถูกเย็บขึ้นจากผ้า เงาเล็กๆที่อยู่ข้างหลังเธอ ค่อยๆโน้มตัวมากระซิบข้างหู ทีนี้หนูเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมถึงไม่มีใครได้จากไปจริงๆ เสียงนั้นเย็นเยียบจนทะลุเข้ากระดูก เหมือนคำสาปที่ถูกท่องซ้ำมาหลายชั่วอายุคน ภาพในกระจกสั่นไหว เธอเห็นตัวเองนั่งนิ่งอยู่ข้างชายชราในเพิงไม้หลังเดิม เขาหันมามองเธอ ยิ้มอย่างอ่อนโยนเหมือนวันแรกที่พบกัน มือของเขาลูบผมเธอเบา หาหะ ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มลึก หนูอยู่ที่นี่ตลอดไปแล้วนะลูก เสียงนาฬิกาเก่าๆบนผนังดังขึ้น ตีบอกเวลาเที่ยงคืนพอดี ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท ยกเว้นเสียงเย็บผ้าที่ดังว่าเบาๆจากในความมืด เสียงเย็บผ้ากึกกึกกึก สม่ำเสมอและหลอนลึก เข็มเล่มหนึ่งขยับขึ้นลง เย็บผ่านผ้าสีหม่นที่เปื้อนคราบเลือดแห้งกรัง มือของชายชราเป็นคนบังคับเข็มนั้น ใบหน้าของเขานิ่งสนิทแววตาเศร้าลึกแต่ไม่ลังเลแม้สักนิด ตรงหน้าของเขา คือร่างของเด็กอีกคนหนึ่ง นอนนิ่งไม่มีชีวิตแต่กำลังจะสมบูรณ์ เด็กหญิงคนนั้นไม่มีดวงตา แต่ชายชรากำลังเย็บกระดุมสองเม็ดลงไปอย่างตั้งใจ ด้านข้างมีตุ๊กตาตัวเล็กๆนับสิบวางเรียงกัน แต่ละตัวมีใบหน้าคล้ายเด็ก แต่ไม่มีใครเหมือนกันสักคนเดียว หญิงสาวเฝ้ามองภาพทั้งหมดจากกระจก แม้เธอจะไม่อาจขยับไม่อาจร้องไม่อาจหลบหนี แต่เธอเห็น และเธอจำได้ ตุ๊กตาทุกตัวในนั้นคือคน เด็กทุกคนที่เคยเดินเข้ามาในเพิงไม้หลังนี้ ที่เคยได้รับความอบอุ่นแล้วหายไปอย่างไร้ร่องรอย เสียงเย็บผ้าดังต่อ เหมือนบทสวดเงียบๆที่ไม่มีใครได้ยิน และระหว่างที่ชายชรายังคงทำงาน หญิงสาวก็เข้าใจความจริงทั้งหมด สิ่งที่แลกเปลี่ยนในวันนั้น ไม่ใช่เพียงความเมตตา แต่เป็นสัญญาที่ไม่อาจหลีกหนี และเธอคือผู้สืบทอดรายต่อไป เสียงเย็บผ้าค่อยๆเงียบลง ชายชราวางเข็มลงข้างๆอย่างแผ่วเบา เขาหันไปมองตุ๊กตาตัวล่าสุดที่นอนนิ่ง ในดวงตาของเขามีทั้งความรักและความโศกปะปนกัน มือของเขาลูบศีรษะตุ๊กตาเบา หาหะ เหมือนพ่อที่กำลังกล่อมลูกน้อยให้นอนหลับ หนูปลอดภัยแล้วนะ เสียงของเขาเบาราวกับลม เขาหันไปมองหญิงสาวในกระจกอีกครั้ง เธอนั่งนิ่ง ใบหน้าสงบ ไม่มีความกลัวไม่มีน้ำตา มีเพียงแววตาที่ยอมรับ รับรู้แล้วว่าไม่มีใครจากไป มีแต่เพียงผู้ที่อยู่และรอ เวลาผ่านไปอย่างช้า หาหะ เพิงไม้หลังเดิมยังคงตั้งอยู่ริมคลอง ล้อมรอบด้วยความเงียบของโลกที่ลืมมันไปนานแล้ว เด็กบางคนยังเดินผ่านมา บางคนหายไป บางคนไม่เคยมีชื่อในทะเบียนบ้าน แต่ไม่มีใครร้องไห้อีก เพราะที่นั่นมีคนคอยรับไว้เสมอ ด้วยมืออ่อนโยนของชายชรา และรอยยิ้มของเด็กหญิงที่ไม่มีดวงตา ในเพิงไม้เก่า หาหะ ที่เงียบสงบและไม่มีใครได้จากไปจริง หาหะ ตลอดกาล